ได้ ไอ้บ่น้อย ได้ยินแต่หมอถาวรว่าข่อยเห็น ไอ้น้อยมา ข่อยไปน้ำแทงหมอว่าข่อยไปน้ำแทงข่อยจื้อนะจื้อแล้วนะหมอว่า
อ๋อเพิ่นไปยังมื้อนี้
เจ้ามาไปยังไปซื้อยังแหลให้เขาเขาแต่งว่าแต่เขาแต่งนะหมอหั่น
อ่า
คนบ่แค่ไปไกล
ขี่รถถีบไปบ่หรือย่างไป
ย่างเอาแล้วบ่มีรถถีบเนาะ
พู้นนะ <laughs>
ย่างเอา นี่
สบายดีพี่น้อง
อันนี้มันอยากได้มันก็ไปเลย
เฮ้ย ทักทายสบายดี เอฟ ซี เด้อมื้อนี้ บ่าวน้อยมาเด่น อ่าบ้านคำบอนมาเด่นอยู่ เถียงนา
ผมมาที่หก
อ้าย วินเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
ลูกหกคน มื้อนี้ เพิ่นมาพ้อเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินกินเพล เพิ่นสิเฮ็ด แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งอ้ายวิน นี่สบายดีอ้าย
อืม
<laughs> นั่นก็ลูกๆเพิ่นเนาะ นี่ก็ เมียเพิ่นเอาไผซั่นอยู่เทิง
แต่เบิดแล้ว ครับหน้า หน้าขึ้นเอาเบิ่งสิ
อ๋อ
ไง
เบิ่งเบิ่ง นี่ก็ส่วนเรือนครัวเพิ่นเนาะเพิ่นออกมานอนอยู่หน้าเนาะ ออกมาได้หลายมื้อแล้วบ่
จะเข้าพิธีนี่ดิ
หกขีด
อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง
มีไรเบียร์บ้านกันเมืองกับเมื่อ
ออกมาอยู่หน้าพออยู่บ้าน กับบ้านแล้วแหละเนาะเขาเนาะ
บ้านแล้วแล้ว
บ้านเรียบร้อยแล้ว
ก็มา นี่แหละเบิ่ง ไร่เบิ่งสวนสวนมัน
นี่แหละสิอยู่ประจำทุกคน
ปลูกมัน เพิ่นทันได้กินข้าวเพลพี่น้องสองโมงนะสองโมงครึ่งนะพี่น้องเอ้ย
เอามาเถอะ
ได้นี้ได้นี้มา
นี่มัน
<laughs> เพิ่งลูก ลูกหกคนพี่น้องแม่ยิง แม่ยิงห้าเนาะ
หนึ่งหาใส่หนึ่ง
แม่ยิงห้าชายหนึ่ง <laughs> ที่ว่าน้อยเคยมาถ่ายอยู่ดอก มาพาอ้ายสุกมามื้อนี้มากับทีมงานเนาะนี่ อ้าวสบายดี
สวัสดี
บ่าวคำเต้ยเนาะ
แม่น
เนาะ
ไม่ใช่หนังตากแดดแต่
โสดบ่
โสด
แบบนี้
อื้อหือ
บ่เคยมีแฟนจักเทื่อ
บ่ นี่คืออ้ายสุกอ้าย
เคยมีแฟนจะคือสวัสดีพี่น้อง
อ้ายสุกบ่าวคำสิงเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชม
ว่าอ้วนดีพี่อุ่นแท้เอาแบ่งให้เราหน่อยติเดี๋ยวนี้
เพราะมันนี่อ้วนขึ้นให้แต่มันอยู่ทีมงานอินดี้อีกเพื่ออ้วนแต่ว่า
อ้วนเลยหัวข่านี่
ดู
<laughs> เบิ่งอันนั้น ซาเล้งเนาะดีดใช่บ่
ใช่ฮะ มอยจิ้มหมักต่อยนะ
<laughs> มึงมาเล่นเนาะ
เห็นว่าเห็นว่าจิ้ม
ก็สิมาถามข่าวถามข่าวว่า อันเป็นจั่งใดแหน่เนาะการเป็นอยู่
จะนอนเรื่องอยากมา
ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันบ่สู้ดอก เดียวมันก็ออกคือ
บรรยากาศแบบบ้านๆนี่แหละ
บ่บ่ได้
แกงหน่อไม้ไผไปหาหน่อไม้เจ้าบ่
เล็กน้อยค่ะ
เด็กน้อยบ่นี่ผู้ใดชี้มือเบิ่งไผไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี้
สึกว่าข้ามบ่
ได้บ่ได้บ่ทำไมนะ
ยังไม่ได้ไป
อ้าวเราอะไรพาอ้ายไปหาหน่อยติ
คุมื้อมีแต่ข้อยไป มื้อนี้แม่ไป
ไกลบ่หม้องไปหา
บ่
ด่าใช่บ่ค่ะ
ไป
สะบัวคำผู้ใดบัวคำ
หาบใน
อยู่เด้ออยู่นี่บ่นี่บ่
อยู่ไสบ่
แม่แล้ว
อยู่ไร่แม่น้อย วันข้อยพาจะไปหาหน่อไม้
อยู่
เออ
เด้
โอ้ที่ไปหาอีกปะ
แกงหน่อไม้
แต่เจ้ามาแน่ๆบ่ได้สุกนี่แต่ว่า
ใหญ่ไว้เนาะ
จักปีเออ
ปีหนึงเฮ้ย
ตอนนั้นอุ้มแล้วเนาะบ่ทันได้ย่างเบิด
ฮะ บ่ทันย่างนะเนาะเฮ้ย
ย่างพนักงาน
โอ้ยเลี้ยงนกมีนกว่ะ
ย่าง
อื้อหือ
โอ้นุกอันนั้น
นกกระเบ้าหัวด้วยนก
จะมาขอมานุกครับ
เออ บ่ว่านกกะว่า
นกขาบนกขาบ
นะพี่น้อง
นุกครับ
โอ้อันนี้หนึ่งพัก
เขานะมันมันขายให้เด็กน้อยเขาอยาก
หึ
ออก
เลี้ยง
หนึ่งพักมันต้ม
ใส่เข้าขาเนาะ
อืมงานมันเหียนว่าไอ้นั่นเจ๊เจ๊
อ่า
แข็งกับแจ๊
มาเบิ่งวิธี
มันขึ้นดีขนาดนี้เดี๋ยวหาใส่อยู่
ใช้สัญญาณางตำได้บ่
นี่
ยากเนาะ
เดี๋ยวมันจะเห็นเบิด
ถึงตำข้าวเบื่อใส่ก่อน
กูได้ตาให้ทั้ง
ตอนตอนถอดเอาทวิตไล่ไล่ตา
นั่งก็ย่องเอา
ย่องเอาบ่นี่
เป็นขนาดอยู่คือลงมาที่
อืม
นี่นะ
ใส่ฮะ
อ๋อ
เออพี่พี่พี่บนนั่งนะ
อุ้ยจักแว่นสายตาอีกแล้วสายตาสู้กับสีซ้ำกันก็สะอย่าอย่าบายแว่นมัน
แกงหน่อไม้ แล้วอยู่ไร่อยู่นาเราเนาะ
มันสิละ
แนวกินแต่ละมื้อก็
กินกับมื้อก็ยากแก้ต้นไม้
มันว่า
ยากเลยเนาะ
นี่แหละ
นั่งนี่ลูก
แกงหน่อไม้
โอ้แว่นสายตาซื่อๆแว่นแว่นกันแดดเลย
แบบมันอยู่ไกลตัวเมืองแหน่นะพี่น้องเส้นทางก็โคตรลำบาก
โอ้ตัวนี้มีกันแดดมีโต
จังสี
กว่าสิได้ไปไส
เอามา
แบบบ้านๆเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำเอื้อยเพิ่นเด้อเห็นบ่
ตากูเห็นสูแซงบ่ได้ดินโทรศัพท์นี่กูกำลังในดินเกม พับ จีเขาจะกูได้
มานั่งนั่ง
ตาเสืองไอ้ตาเสืองตาเสืองนะ
แว่นมา กูเด่นเกมพับจีได้เด้
โอ้เขียวดีเนาะ
เอามานั่ง
ตะกี้กูเด่นมาพับจีได้มันบ่เห็นตัวละครนะ
ยะนางมันหลายเลย หาง่ายเด้แถวนี้
เวลามันเห็นมันได้ตาเนี่ยบ่เห็นกูก็เออบ่ดินเกมยิง
ยะนาง
อืม
เพราะว่าคนมันตัวน้อยๆอยู่สั่นสิว่าเนี่ยบ่เห็น
อืม
เนี่ยบ่ทันซะยิงตายก่อนมานี่พอดี
เด็กน้อยก็ทันได้กินเด้อเนาะ
ยัง
ย่างใส่กินทุกคน
ก็กินแกงหน่อไม้นำกันนี่แหละเนาะกินได้บ่
บ่บ่ได้สอนิดหน่อย
มันบ่เผ็ดบ่หยังบ่
มันกินแล้ว
เด็กกินได้เบิด
เผ็ดก็กินได้เบิด
นิดหน่อยกินได้
เด็กน้อยโอ้
ได้นมจะได้ลูก
โอ้จะมาดินเกาะกินกี้
อืมอืมหายอืมหาย
เพิ่นออกมานอนนำเที่ยง
ใช่
อืม
เอาหน่อยได้นี่
ฮะ
อันนี้มาหายก่อน โอ้
พอได้แย่งจะดุนี่แหละเนาะ
เออแม่นั่นแหละ
หือ
นี่แหละ
สาวเฮ้ย
หาสาวทุกกับมีกำลังใจมันลูกนี่แหละ
อืม
พอจะว่าบ่ท้อถอยมือมันเต่าอืมมันตกอ่ะ
เอ้า
นี่แหละบ่ท้อถอยมันลูกนี่แหละทุกเขาก็มีกำลังใจ
แต่ละมื้อก็แม่น อ้ายเราปลูกมันเนาะ
นั่นเนาะ
คุมื้อนี้แม่นมีแต่ไปปลูกมัน
ปลูกมันขามมันถึงมันตายแล้ว
แล้วก็เสียหญ้าเนาะเบิดเท่านั้น ส่วนข้าวก็เพิ่นไปบ้าน บ้านเด้อหั้นนาบ่หลายปานใดนะวะ
น่าเจ็ดดอกน้อยๆนะ
อืม
อืม
ก็สิได้ไปบ้านเนี่ยก็ อ้ายเราไปลาวรถเนาะก็คือ
อืม
รถไถหั้นเราเราลาวก่อนบ่หรือว่าไปเอาเงินขี้ดอกบ่
เอาเงินก่อน
เอาเงินกี่ดอกมาดาวใช้ได้นะ
เอาเงินบริษัท สิบล้านแล้วมาลาว
อืม เขาไล่ให้จั่งใดเขาไล่เป็นดอกขี้ดอกบ่เราต้องจ่ายเขาจั่งใด
แต่ว่าเป็นปีนะเป็น
ปีหนึ่งเจ็ดแสน
ปีหนึ่ง
ดอก
เงินเงินดอก
เจ็ดแสนแม่นบ่
แม่นแหละ
อืม
ปีหนึ่งบ่เราจั่งให้เขาเจ็ดแสนเบิดเท่านั้นบ่
แม่นแล้ว
หกปี
เออ
หกปีถอกทั้งต้นทั้งดอก
แต่ว่าหกปีให้ถอกเบิดทั้งต้นทั้งดอก
อ๋อรวมเบิดเท่าไหร่หั้นก่อนสิถอกหกปี
นี่แต่ละปีก็เจ็ดแสนเจ็ดแสนแต่ละปี จนฮอดหกปีเขาก็ถอกเบิดทั้งต้นทั้งดอกเลยบัดนี้
อา
หอดหกปี
เท่าไหร่หั้นรวมเบิด
นะ
จังว่าตัวนี้ก็บ่ฮู้
เจ็ด ปีหนึ่งมันมี แต่แต่ละปีหกปี
โอ้ข้อยข้อยยังบ่เข้าใจ
เอาปีนี้ปี
เราไปถอกบ่บัดนี้เดี๋ยวไล่หกปีแล้วเราไปถอกบาทเดียวเลยเนาะ
เออแต่ว่า
ในหกปีนี่เอาต้นมันไปถอกสิบล้านสิบล้านไม่ดอกมันนับมันได้ดอกมันก็เจ็ดแสน
เขาเอาปีนี้สมมติว่า แต่ว่าแต่ละปีหันจะถอกเจ็ดแสนเจ็ดแสนจนฮอดหกปี
หกปีมันถอกเบิดทั้งต้น
อืม
บัดนี้ฮอดหกปีแล้วนี่คันเฮาถอกรอบแต่ละปีละปีหันเฮาก็ถอกขึ้นเขาบัดนี้สิบล้านคือเก่า
อ๋อ
จังซั่นนะคันเฮาบ่ได้ถอกเขาเบิดหันแต่ละปีหันห้วย ทั้งต้นทั้งดอกก็ได้เติมมาแล้วปีละเจ็ดแสนเจ็ดแสน
อืม ก็มันเป็นของจำเป็นอะนะเนาะเราจั่งได้ไปเอาเนาะ
อืมเอา
เพราะว่า
มันก็
เอาเบิดเบิดบ้าน
ยากแล้ว
เอาเบิดบ้าน แต่ว่าเอาเบิดบ้านนั้นก็มีแต่สิ้นให้เขาสิ้นให้หน้าเขาบ่อันนี้
บ่ อา
แต่เขาบ่มีหน้าเขาก็สิ้นให้
อ๋อ
แต่เขาก็ความพยายามมาให้เขาเขาอยากได้เขาตั้งใจเขาอยากได้มีแนวเขาอยากได้สู้ทุระคือเสียตั้งใจ
แม่น รถก็รถรถไถนี่แหละพี่น้องพอได้มาไถนาพอได้มาไถดินไร่นี่แหละเนาะ
พยายามเอาให้ อืม ดินให้ มีแต่ดินให้หน้าก็บ่มีดอกหน้ามีแต่อาศัยว่าหน้าม่วนน้อยเดียวหน้าม่วนผมน้อยเดียวก็ได้ป้าเอื้อเฮ็ด
อืมไปเช่านาเขาบ่ซั้นตัวนั้น
บ่
ไปบ้าน
บ่ได้เช่าแหล้วหมู่ไผก็เฮ็ดเบิดหมู่ก็เฮ็ดเองหมู่ อาศัยว่าซื้อรถไถมาอาศัยว่าไถให้แล้วก็นึงมาอาชีพหา
อีเด็กโถเนาะ
ข้าวน้ำกินขึ้นสิแหล้ว เวลาหมู่ต้องการรักเป็นรักเป็นหยังเก็บมากี่ต่อหมู่จ้าไป
อืม
อาชีพจังซั่นแหละ
เออนี่พี่น้อง
บ่ได้เกลูกเมื่อได้ให้หน้าแหละมันสิ
น่ากินเลยเนาะ <laughs>
ได้เจ็บไข้หนาวบ่ได้
ตัดใหม่ตัดต่อก็ตัดได้เนาะตัดซอยใหม่ให้เขาเนาะพอเลยเป็นรายได้
ขาดคือกัน เออเขาต้องการก็ซอย
เออ
อันนี้ก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละตั้งแต่หมู่ก็เอา บ่ก็บ่เอาเงินมีแต่เอาข้าว มีแต่ขอข้าวกินไปเฮ็ดเวียกหมู่
ห้า
อ๋อไปเฮ็ดเวียกให้เขาเขาเจ้าก็ให้ข้าวมากินน่ะเนาะ
นะ เออเป็นข้าวก็เอาเป็นข้าวของข้อยสำคัญเป็นข้าวนี่แหละสำคัญมีเงินก็ซื้อข้าวคือเก่า
อืม ยังได้อยู่บ่ข้าวได้มาแต่ไสไปซื้อบ่หรือว่าเขาให้
ซื้อเงินเจ้าให้บางอย่างแหน่ก็ไปซื้อน้ำทอนกันทอนกันบ่บ่ให้มันขาดในครอบครัวนะ
ตอนนี้
เงินจะหายย่านี่ก็
อืม แล้วก็
อย่า
มาซื้อ
บริหารครอบครัวแบบเออดีขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม อันเนี้ยแต่ว่าโอ้ยมีแฮงไปหยังวะ
จะมาได้เงินจะช่วยแล้วจะบ่ตายปีนี้ฮะ
<laughs>
แต่ว่าบ่ตายพี่โอ้มีแฮง
ไปนี่
อืมแต่ละปีมันหนักเลยเนาะ
อันนี้ข้อยเว้าว่า แต่ว่าข้อยเว้าว่าสิตายน้ำลายปอด
ปีนัก
น้ำลายปอดแล้วว่าสิตายก็แกเวลาน้ำลายปอดคือสิแด้ดมดูว่าช่วยคือสิ
เนี่ย กินแต่ข้าวเจ้าหุงข้าวหุงแดงลูกเจ้าแม่เอ้ยเจ้าขอยบ่อยากข้าวหุง
ต้องทุกข์
บ่อยากจะได้
เออ
เอา
รู้ขอยว่าบ่อยากจะกินนั้นมื้อนี้
พยายามลูกพยายามกูบ่ตายนี่จากกูนี่บ่เนี่ย
ประมาณสิบกว่าวันที่ผู้เจ้ามาช่วยจะพอได้กินข้าวเหนียวมาเลย
เออ
ก็ว่า
ถ้าทุกวันนี้นี่ แต่ว่ามีข้าวกินทุกมื้อ
แต่ใครนี่แต่ว่าเขาบ่เจ็บบ่ไข้
หลังจากที่ บ่าวน้อยแล้วก็อ้ายมาก็เพิ่นก็ว่าชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอนก็ได้มาเบิ่ง
เยี่ยอย่าง
ดีขึ้นก็บ่หลายเนาะพี่น้องเออ
บ่หลายก็ว่า หน่อยหนึงว่าซะกว่าเก่าหน่อยหนึง
อืม แม่น
แม่
อืม
ทุกข์แต่เก่าแต่เก่าทุกข์อีนี้
อืม
อืม
ได้ยังหนัก
ได้ไปไปมา
กี่ก็บอกแล้วอุ้มลูกผมมาไปหารับจ้างระบายหมู่ไป คำจะเห็นเฮือนก็บอกเดี๋ยวนี้ใครแน่เดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น่าไปเอาผักมาใส่ผักคาค่ะ ไปไหว้สาวอายใหญ่เขา
นี่
กินแล้วแหละเดี๋ยวสิ กินน้ำหน่อยหนึ่งดอก
อืม
เพราะว่ากินมาแต่ละเรือนแล้วกินตำ พากันนอนนาฝนตกบางอย่างแห้งๆมันบ่พาบ่ บ่ไอ้วิน
ฮะ
ฝนตกมันบ่พาบ่
มันตกกับบ่พาปานใด
ก็พาอยู่แต่ว่าพากับแบบ
มันเป็นสังกะสีเนาะ
อืมไปว่าจังสีเก่าแน่มันก็หัวไปนำแน่แต่แบบมันก็บ่แห้งปานใด
บ่แห้งปานใด
ก็พออยู่ไรไปซะ
อืม
แต่บาดน้อยอยู่แต่บาดน้อยก็พออยู่ไร ครับ แต่ว่ามันหาก็น้อยนึงดีขึ้นน้อยนึงว่าซะ
เมนูมื้อนี้ มันบ่เห็นแดดเห็นฝนเนาะบ่จักว่า
บ่จ้ากว่าคือบ่จ้ากว่าข้าม
ขายว่าค่ำ เออ มันมืดไปเลย ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงนะมั้ง
อันเขาก็บ่โซบ่หยังกินข้าวกินน้ำนิดหน่อยเขาเคย
ว่า อืม
เคย
เบิ่งในที่นั่งถ้าหมอบตอบขาแบบบ่ได้ดื้อบ่ได้สอเนาะ
บ่พ้นไผบ่ได้ตีกัน
ตาฮักขนาดพี่น้อง อ้ายเพิ่น
มีกินก็กินบ่มีก็แล้ว
หากินหาหน่อไม้มันจะเผาแหละไปหา
อืม
ยามเพลเนาะไปหาหน่อไม้ไปก็ไล่มาผู้เที่ยวไล่แหละ
เออน้อยๆจั่งซี้หาหน่อไม้เป็นเบิด
น้อยนี่เอ้ยสิ อืม เอาฟังว่าเงี้ยเกียดเสียงก็พอนี่คอยบ่ได้แพ้เขาได้ยังเกียด บ่ได้จากได
บ่
อันไผว่ายังเห็นยังยังเออคอยจัก
<chuckles>
ยังเห็นยังยังยังบาง
อืม
อันยังเกียดเขายอมด้วยเขาเป็นแต่ว่า อันนี้ก็ก็เพราะอะไรอยู่นี่
มาเอาทุกเขาที่ดู
อ้ายมีกำลังใจนำลูก
เขาไป
อืมแม่นนั่นแหละนี่แหละโตโตเฮาบ่ท้อถอยจังทุกข์เฮาก็ทุกข์อยู่แต่ว่าเฮาก็ยอมสารภาพว่าทุกข์แต่เฮาบ่ท้อถอยนำลูก
นำเต้านี่แหละ
เฮามีกำลังใจนำลูกว่าซะบาดเฮาเมื่อยมามาแต่หาจะผู้บ่มาแต่เฮ็ดเวียกงานหมู่หาข้าวน้ำให้สู่กิน
อืม โดย
มื้อนอนอักลาลูกเต้าแต่ละคนนี่เห็นพ่อนอนนี่จุ่มผ้าแพร่มาแล่นมาเสร็จผู้คนเสร็จโตพ่อตัวนั้นเฮามีกำลังใจขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
เออติ๊บหนึ่งไปอยู่บ้าน
อีหลี ถ้าคอยเมื่อยลูกเต้าคอยแต่ละคนจุ่มน้ำจุ่มแพร่เสร็จและตามขาตามแข้งพ่อเลย
เบิ่งน้องเลาพังพ่อ พ่อเว้า
อีหลี ผมไม่สิว่าเว้าอันนี้เว้าความจริงนะตัวนี้ฮะ
ตารักเนาะ
กินแน่
ผมไม่สิทุกข์ก็เว้าความจริงของทุกข์อีหลีแต่ว่าทุกข์ก็ก็พอได้กิน ก็สิว่าเฮาเฮาหาเด้ก็สิว่าพอได้กินเฮาพยายาม
มาไว้ลงน้ำโลกก็ได้
แต่เฮาบ่ท้อถอยเดี๋ยวพยายาม
นี่ ข้าว มาไวไว
คอยไปคอยมา
บ่หิวบ่กินข้าว แต่มันขายละสามโมงแล้ว
ไป
จะนอนมันจะไฟปรุง ได้หอดหรอก
หัวก็มีแต่หัวน้อย
อืม
เด้
เมื่อนางเขามาจะกลัวก็ไปเจอเนี่ยเจอป่าอยู่หันเพิ่นย่ามย่ามอยู่ครัวเนี่ยเขาก็ขึ้นมาตรงนั้นตอนนั้นมาจะใช้
ใส่ผักขา โอ้
ไปไปดู
คำที่เห็นเหือคือหมู่เบานี่โอ้ย เบาแล้วหมู่ผู้มีหมู่ก็เบาได้
พวกนั้นไปเฮ็ดอิหยัง
เอาถูกเขากับข้าวเหือ
ถ่ายรูปบ่ล่ะ <chuckles> ชื่อหยังเกาะผู้นี้ครับลืม
คำดา
คำหล้า
นั่งคำลา
นางคำหล้า บัดเอื้อยเลาชื่อหยังเกาะนี่เจ้าเรา
คอยซื้อมอน
ชื่ออ้ายมอนแล้วก็อ้ายดินเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
อืม
กินมาหาไอ้วันดีมานี่ โอ้
มาสิมาเบิ่งพวกเจ้ากินข้าวนี่แหละข้อย
หล่อเฮ้ย
เฮ้ยเสือฮะ สีดำ
ซุกซุก
<chuckles>
ฮะ
โอ
หาตักกิ้นข้าวกินข้าว
ตาแซ่บเฮ้ย
มามามา
กินข้าวกินข้าวกินน้ำมันเนี่ยจะค่ำ
มันคือแกนมันสุภาพ
อืม
เอ๊ะ
อืม
กันแกนมันสุภาพ
เอาไหม
เออ
ครับ
สิมาตีกินข้าวกินน้ำไป
มันมาในหน้าสูง
เอามือเขากินน้ำเนี่ยจะค่ำจะไรมาก็
พี่น้อง
เข้ามาเข้ามา
หน่อยว่าโอ้ยมาหายเขาน้ำบ่ได้กินโอ้ย
กินให้แล้วแห้งอยากนี่ เต้ยให้อยากกินข้าว
ใช้สูง สูง
เข้ามาละ
น้องนุ่งมาหาก็มีแห้งบ่มีหยังให้ก็มีกำลังใจนะน้องนุ่งมาหาก็ได้
ล้างมือ น้อยน้อย
หลังมือหลังมอกันตี
บ่ถิ่มบ่หยังกันบ่ซาบ่ถิ่มบ่ปากัน
นางน้อยใช้สูงดำหามาสิ
มามาบัดเตยมา
ยาย
โอ้แนวแสบ
กินข้าว
สูงที่ผ่านยาย
เลย
ฮะ
ใช่
เข้ามาติสิ
อิ่มแล้วบ่บัดเตยอิ่มนะ
ซิมแกงหน่อไม้
นี่มากินเอ้าล้างมือล้างมืออ่ะ
หนังมึงกันติ
อืม มาแต่ว่าน้องนุ่งบ่ถิ่มบ่ปาน่ะเขาก็มีกำลังใจเขาเห็นทุกข์เขาก็มีปัญญาว่าซะ
อืม
ความพยายาม
ถิ่มนะ
ใช่เลยน้องๆอะมามา
ข่อยมักหยังมักคนจัดซื่อ มีเท่าไรก็อย่ามัน
บุญคุณบ่ลืมดอกนั่นน่ะ
เอาแม่ ก่อนกินข้าวเพลมาแล้วก่อน
เอามาเอามา
มามาสิง
เอากินกินกิน
นางคำด่า
เอาเนื้อ
นางหยังพูดดิ
เอาอย่าให้ซีมยักครับ
ด
ทองด
มา
ไม่กินน้ำกันแต่ว่า
ซีมแกงหน่อไม้ก่อน
ำผู้นั้นเด้
กูโดดมือบ่ได้เว้ย
ข่อยกินอิ่มแล้วข่อยฮะ
ชื่อหยัง
ครับอันนี้เฮ้ย
คำ ทองดำคำคำด่า
ำมันเปื่อนนะสิ
อันนี้คำนี้เนาะ
เออคำสองคำพูดเลย
มันพระนี่
อันอันนี้คำน้อยอันนี้คำสุก คำตยคำสิง คำคือกัน
มื้อนั้นแกทำไมสุไฟนะมันไป
นี่เขานะ กินไปละน้อยๆเห็นบ่อยากว่าเพียนขายนะ
เอิงซีมก่อนโอ้ยมาตุย
เจ็ดมื้อ
เอาแม่
มามากินข้าวมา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 
ตาคือกันเบิดทุกคนเนาะ
อืม
โอ้ยเอาอย่าง
ชิมจะคำสองคำก็ได้
เอา
เจ้า
ข้าว
กิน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 
เอาถึงยัง
จะคำสองคำเขาบ่บ่อยากกัน
ห่อ
แต่ใจอยากให้กิน
<laughs> แล้วบงมึงอยากมันก็หอดเลยเนาะ
คักคักก็บอกพริกล้อใส่คักแล้ว
เบิ่งสิเบิ่งน้องๆเพิ่นกินได้บ่เผ็ดได้
มีอยู่พีกแต่บ่ได้ใส่
พากันเลย
อืม
มันบ่มีไผมัก
อีกร้อยอยู่ไหนบ่ได้เขาไปเก็บเอา
แซ่บ
กินชาเลย
มันบ่มีไผมักก็สดโอ้มันจะข่อยได้งามคงหมู่เสือเสือก็บ่ได้ห่ม
แซ่บ
เขาป้าก็ยังบ่ได้ห่มนะกันได้เขาอันไหนมันผู้ไทย
มาแล้วของอะไร
เบิ่งน้องๆเพิ่นกินนี่แต่ตาแซ่บแท้
โอ๊ตบ่ได้เว้ย
จืดจืดไปได้รัฐบาล
อืมพอดีแล้วทำเนี่ย
กิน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  มาหามาแบบ่มีหยังก็มีกำลังใจนะมาแบ
บ่บ่เว้าหลายมื้อนี้กินข้าวหาเทื่อมื้อนี้
ไอ้กินนะ
น้อยดีแล้วมึง สะพ่อมึงจะอ้วนจริงไง
เออ คนอ้วนคนต่อไป
<laughs>
เจ้าบักซุกแล้วมึงอ้วนก็บักซุกกับบัก
เออ
เออนะ
จักโดนี่เดี๋ยวนี้
มึงลดทุนแต่ได้เด้อ
โอ้บ่ถึง
ทำติ่ง
หกสิบปลายอ่ะหกสิบปลาย
อืม
หกสิบปลาย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กูขอเป่าก่อนกู
กินข้าว
ห้า
อ้วน
กับอ้ายไป
เจ็ดสิบเลยนะมึงนะ
โอ้กูเจ็ดสิบตั้งแต่กูบ่ทันอ้วนพู
อืมไง
เออ กูเจ็ดสิบสี่
ตอนนั้นน่ะ
พอเรื่องน้ำหนักก็มาว่าเรื่องอายุตีบาดนี้จะได้นายกว่ากัน
ไงอะครับ
นี่เท่าก็หมู่นี่
เออแล้วยังไงกูเศร้าปี
นี่ นี่เท่า
มึงใช้มึงสิบเก้า
เอ้ยบักนี่แห้งหอ
เจ้าหน่อยกูกับเจ้าเอฟ
บรรยากาศดีได้พี่น้อง
เคยสามสิบสี่
พอแล้ว ใจหกใจ
งานกินเลยเกิดขึ้น
อิ่มบ่
อิ่มได้ก่อน
ไหนกินกินไหนให้มันให้ก็กิน
อะไรนะ
อ่ะ
แต่เมื่อขำได้พี่น้องเพราะว่ามันนั่งบ่ได้มันส่งมันเก่ง
อืม ความสบายนะ
ฮะ
ป๊าดนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้น้อยเห็นเดี๋ยวกินยังยังกินนุ่มอยู่บ่ดีกว่า
กินให้กินนมเลยนี่
อืม
อ๋อ ปีหนึ่งเนี่ยเนาะยังกินนมอยู่เนาะ
เราได้เออมา
จักจัก
มันแต่ผู้หญิงเบิดพี่น้องผู้หญิงหา
จักปีใช่มันมันเศร้ากินนมแม่ปะ
บอกเจ้า
เด็กหน่อย
เดือน
เจ็ดเดือน
หัวให้ตัวใส่ออกตัว
ฮะ
แล้วแต่
เออยังกินนมเนาะ
จะบ่เห็นบ่พอใหญ่ปานใดเฮ้ย
บ่
คือข่อยใหญ่ปานใดอันนั้นตัวใหญ่ปานใดกอกลูกก็นำแต่ว่า
เอ
ลูกก็นำแต่ว่าเนาะของพ่อเนาะ
อ ประหยัดประหยัดแบตเลย
น้อยแต่โต
แบตสิแบต
สามสิบหกปีฟังว่าเท่านั้นเอง
บีบแห้งได้เลย
ตอนอายุสามสิบหกปีฟังว่าเท่านั้น
เดี๋ยวนี้น้องวิถีชีวิตของ
หมอ
หายไปเนาะ
ระบาดดีเลยหัวใหญ่
น้องคำละมีแต่ผู้เป็นตาหักพี่น้องเป็นตาหักเป็นตาแพงเนาะลูกเพิ่นรู้จักขวามเบิด
หนังหนา
แล้วหนังหนัง
เบิ่งพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นมาพามาเบิ่งสวนมันเพิ่นก่อน
เนี่ย
ปีนี้น่าจะงามกว่ากูปีเลยเนาะ
ว่าปัญญาในเงินให้เพิ่นเขารู้ไหน
อืมนี่ก็งามเลยเด้นี่
โรคหนาวมันคือถ้าว่าช่วงนี้โรคหยามันมันแดดมันยามันสิตายแต่ว่าป้าคือสิก่อนบ่แต่มันฝนตกข้างคอยตกอันตกเลยเขาบ่บ่อันนี้ได้
อืมเอานึกว่าเอารถไถมาไถเลยนี่บ่ได้ไถเนาะ
บ่ได้ไทยคือสิหางไม้ได้บ่ได้ไทยไทยแต่ตัวใดบ่มีหางไม้
ใช้ให้เห็นเหาะใช่นี่
นี่ตัวไทย
อืมตัวนี้แม่นเอามาปลูกใหม่เนาะ
เออนี่แหละ
ซักจังซี่
ที่ปูเบิดนี่เห็นเห็นบ่ตัวปูเบิดนี่นี่คือสีปูนี่
ซักจังซี่เลยเนาะบ่ได้ขุดเนาะ
ตัวเก่านี่ขุดนี่ตัวมันออกได้อันขุดวันนี้มันตายตายเลยเสียเมาให้มันทัด
โอ้เอามาเสริมซื่อๆเนาะแบบตัวไหนที่มันบ่มันบ่ออกเนาะ
ตัวใดมันบ่ออกกันของเก่ามันหมู่มันนั่น
อืม
ปลูกนอน ตัวนี้หันเสียบให้มันทันหมู่มันเองแล้วมันคือหมู่มันกระโปงขึ้นสีมันก็ขึ้นนะที่ตัวไทย
อ๋อ หัดให้อ้ายเห็นเหาะใช่แนบไป
พวกไม้ได้แม่นเบิด
ข้างนี้เด้
คันถังตัวนี้บ่อันนี้เขาหัวแดนเดียวกับเขา
โอ้
ก็มาหอดพวก
ก็ฮอดหัวตัวนั้นบ่
เออ
เออถึงมันใหญ่อยู่ได้เลย
พวกเติบอยู่
กว้างอยู่เนาะ
อืมพวกเนี้ยหัวตรงหัวทางเขาบกผมไง
เออ ดีแล้วมัน กะมีแนวเฮ็ดอยู่
อืมปีนั้นบ่ได้ไล่เท่านี้ครับปีนั้นแต่ว่าพยายามของปีนั้นนั้น
มีให้ เออ
เขาจะหาเขากินคือบอกแล้ว พอให้มันขายครอบครัวแต่ว่าปีนี้อันค่าเงินเจ้าเอาให้แน่แต่ก็มาคือทอดทอดทอด
อืม
จะมา ได้เฮ็ดของตัวเองอันเป็นส่วนน้อยนะ
อืม
อืม รถไถไถ
ตัวนี้เลยไทยเนาะ
อืมไถมา เก็บไปน้ำ
นี่
ไถเบิดทั้งนั้นก็ไถเบิด
บัดนั้นต้องได้มาเสียหญ้าอีกได้เนาะ
เออไปได้เฮาจะลก อ่าขึ้น
งามอยู่ว่าคำเกิดซ้ำนี่หรือว่าจั่งใด
อืม คำนี้หันเออมีรุ่นนี่คือสิ คันมามันขึ้นนี่คือเบาได้นี่บ่ต้องห่วงนี่
บ่
หัวนี่ได้ไปแข่งได้
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้ลกหญ้าออก
ก็ให้ใหญ่อยู่
อืม นี่ตัวไทยนี่แม่นเบิดนะคงมันนี่เขียวเขียวๆ
อืม
ลกหญ้าออกนี่โอเคเลยนี่
นี่แถวนี้งามเนาะ
อืม
แถวนี้งามเห็น กกมันดีอยู่
พี่
เกิดดีอยู่
ย่างย่างมาเบิ่งตัวนี้ ช่วงจะมานี้เท่านี้มาเดี๋ยวนะประมาณว่าตอนนี้
อืม
จะมา ให้ใช้ โอ้ไปหอด
มันจะไปเสียหญ้าเนาะ
อืม
บัดนั้นเสียได้หญ้าแบบนี้
เออเดี๋ยวเขาก็โลกออก
ดกออก
ออกไปเด้อ โอกาสไม่พอดีแล้วมานะ
ไป เมื่อก่อนเด้อ โชคดีมื้อหน้าจั่งสิมายามใหม่
เอาตรงนี้ อ๋อ
เด้อทั้งดำ บาย
อ๋อ
<laughs> ถ้าหากได้ เบิ่งรถขี่มากันเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
เอ้เอื้อย
มาเด้อ
<laughs> มาก่อนเด้อบัดนี้มา
บัวครับ
มาแต่ไส
ไป
บ๊ายบาย อ้ายเมื่อก่อนโอ้จักบ๊ายบายใช่
ไปเบิ่งเห็ดปวก
บ่มีบ่ บ่เห็น เฮ็ดปวกออกเลย ไปเฮากลับกันพี่น้อง ท่านี้ เส้นทางเมื่อพี่น้องเอ้ยโอ้
เดี๋ยวมา
ทางนี้เขาจะรำหน้าอะไรเนาะ
เดี๋ยวมา
เอ
เอ๊ะ
อ
อ้าวมันน่ะบ้าหำ ว่าป้าครับ มันเยอะ
รำหน้า
บ้าหำ
บริดำนะ
ทีมงานหาเลาะซื่อๆ
ปีนี้บริดำสบาย
สบายเนาะ
แล้วเนาะเฮ้ย
ไม่
บ้านเอาอย่างเดียวมาวะ
ไปแค่นี้นี่ก็ได้สองไอ้น้อง
<laughs>
มาสองมื้อ
แล้วหาย
ถ้ามันจริง
เมื่อพี่น้อง
มาเลยครับสอนก่อน
ใกล้
ได้อยู่บ่ เมื่อละสี่ห้าสิบพันไป เมื่อเราใส่สามสิบมาเสียหายสี่ชุกสี่เท่า
ไปซื้อมาก็ยังซื้อไก่ ไปมัดไก่มาเด้อ
เออ
พังเด้อ พังทางนี้เด้อ ถ่ายคลิปอยู่ได้สิ
โอ้ตาออกแล้วบอลนะ
บ่มีดอกเนาะกูก็ได้
ดำแล้วนะ
ไป โอ้ทาง
ไปมามาอะไรเมื่อเมื่ออะไร มันยากเลยว่า หากาซ้ำ เฮ้ย
โอ้ค่อยๆนี่เฮ้ยเอ้า ลงเสะซะเนาะ บัก
กูเป็นคนนั่งกูเป็นคนรถ
เออ ค่อยๆเด้อ เออ มันสิตกรถนะ ค่อยๆ โอ้ เบิ่งทางอยู่บ้าน